ที่ตั้งนาฬิกาปลุกได้
พี่พี่ฟังร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว Baby Shark ได้ไหม
Baby shark
นี่เหรอร้องเพลงแล้วเหรอนี่เอาเพลงช้างได้ไหม
เพลงอย่าเพลง
เอาเพลงอะไร
อย่าเพลงลิงอ่ะ
ลิง
ใช่
เอาร้องสิ
อย่า เพลงดอกกาแก้ว
ฮะ
เพลงดอกกาแก้ว
เพลงดอกกระเจียว
ใช่
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอเพลงดอกกระเจียว
เจียวเจียว
ลองไป
เจียวนี่อะไรเนี่ย
เอาเพลงไก่ดีกว่าที่พี่พีร้องได้ เร็ว
ไก่กูกูไก่ ยาลูกว่าตัวใหญ่ ไอ้
ไม่มีนมให้ลูก
กิน กิน
กินลูกร้อง
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่ทำยังไง
ทุยดิน
แม่ แล้วยังไงต่อ
แม่เรียกหัวดิน
ตามภาษา
ไก่เอ้ย
ยิ้ม
อยาก
ยิ้ม
ช้างช้างช้างเอ้ยช้างเบา ช้างเบา ช้างยาว ลิงลิง ลิงลิงลิง ยัง ได้ชิงดีกว่า ลิงลิงกูกูไก่กูกูไก่ ช้างช้าง ลิไก่กูกูไก่
เอาคือว่าจบจากเพลง
และนกตรงใหญ่ ไม่มีให้ลูกกิน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ให้ลูกกิน
ไม่มีนม
ไม่มีนม
ไม่มีนมให้ลูกกิน
เอ๊ะ ไม่ให้รุ่ม
ฮะ
ไม่ให้รุ่ม
ไม่ให้นมแล้วคืออะไร
นี่ ไม่ให้เบก
โอ๊ย
ให้แบก
ฟังฟัง หนูง่วงนอนหรือยังครับ ทีพี
ได้เจอสามเสร็จนะ หัวห้าโดเด็กเด็กแดง
ฟังตอนหนูเปิดไอโม่นะ
น้อยนาปู ดาวดาวไหน
ดูนี่นะฟัง
แม่อะไรเนี่ยนะ
นิ้ว
แล้วหรอ
ครับ นิ้วครับผม
แม่
ฟังฟังแพมเพิร์สเต็มหรือยังครับ
ยังไม่เต็ม
อ้าวแล้วจะให้แม่เปลี่ยนทำไมล่ะ เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
อ้าวเต็มหรือยัง
เต็ม
เต็มหรือยัง
เต็
เต็มแล้ว
ม เยอะ ไม่อยากกู จะอยากของแม่ด้วยนะ
ไม่กดหรอก อย่าเอามือแหย่จมูก
แม่เบียบึก ของแม่อยากจบของแม่นะ
อะไร
อย่ายก
วันนี้ฟังยายเพ็ญศรีไหม
ไม่เห็น
ถ่ายรูป
ค่ะอย่าพอพี่หรอก แม่อย่าพอพี่หรอกนะหนู อยากพอพี่หรอกนะ
ต้องถ่ายตอนกลางวัน
หนูอยากพอพี่หรอก
ได้เลยพี่พีอยากฟังผีหลอกเหรอ
ใช่
กลัวไหม
กลัว
เอ้า
ขอนะขอนะ
กลัวแล้วจะฟังทำไม
ไม่ได้นี่เดี๋ยวหนูก็ลบออกเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่มันกลัว อย่าพี่หรอกลูกชิ้นอ่ะ
ผีหลอกลูกชิ้น
ใช่
แม่ไม่รู้จักอ่ะ
นี่ รูปภาพแม่
รู้จักไหมครับ พี่พีรู้จักไหมครับ ไหนพี่พียิ้มก่อนจะไปละ ยิ้ม ง่วงแล้ว โอเคไหม ไหนหานอนทำยังไงหานอนก่อน หานอน